อ่าแล้วครับพี่น้องวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม ARMA สามนะครับ แล้วก็มาอยู่ใน map ของซอฮานนะครับอ้าวซอฮานเอาดิพูดหน่อย
สวัสดีโยผมสวัสดีครับผมสหศูนย์หนึ่งจากช่องสหศูนย์หนึ่งครับ
อ่า <laughs> อ่าครับผม
ก็ฝากติดตามกันได้นะครับ ผมก็มีแมปประมาณนี้แหละ โอเค เพราะฉะนั้นขึ้นรถ
ไปไหนครับเนี่ยวันนี้ไปไหนครับเนี่ย
เราจะมีจุดสุดท้ายไปที่เอ่อแถวๆกำแพงกำแพงชานเมืองที่ อ่าขอบขอบเมืองของผู้ผู้ที่ไม่มีผู้ขอบเมืองของที่ไม่มีคนอยู่อาศัยนะครับ
ครับผมได้ข่าว
เปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งเลย แล้วก็ปิด night vision ซะ
ได้ข่าวผมได้ข่าวว่าเมืองเนี้ย มันมีคนตายเยอะมากเลยไม่ใช่เหรอครับ
ใช่นั่นแหละ อ่าทางเรามาทางเรามาตรวจความสงบครับ
มันมัน มันมันได้ข่าวว่าผีที่นี่มันเฮี้ยนมากเลยนะซอฮาน
เอาไว้ก่อนดิ ไม่ไม่เป็นไรหรอก
นายกล้ามาได้ไงเนี่ย
เอามันเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วก็ปิด night vision ดิ
ปิดแล้วน่ากลัวมากเลย
เออ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ทางการสั่งให้มาก็ต้องมาตามเขาอ่ะนะ
ที่นี่ไม่มีแม้กระทั่งผู้บุกรุก เลยนะครับเพราะว่าเกาะนี้เป็นที่ แบบเมื่อก่อนเนี่ยเคยมีคนอยู่นะครับแล้วก็มีพวกผู้ก่อการร้ายเข้ามากราดยิงทุกคนแล้วผู้ก่อการร้ายก็
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ฆ่าตัวตายนะครับเนื่องจากอะไรก็ไม่รู้นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอ้าว เอาสวัสดีลุง
เอาลุงไปไปลงไปดูเขาดิ
เอาลุงลุงยังอยู่นี่อยู่เหรอ
อ้าวลุงยังอยู่นี่อยู่เลยเหรอ
เออลุง
ลุงครับ เฮ้ยเขาไม่ตอบว่ะ
ลุง ลุงมารอใครเปล่าลุง
เขาไม่ตอบว่ะ
อ๋อลุงอ่ามายืนอยู่ตรงนี้เฉยๆนะ ลุงไม่รู้ว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น แต่ก็เดินทางปลอดภัยนะ
ขอบคุณครับโอเคครับไปขึ้นรถดีกว่าลุงเขาไม่ได้มีอะไรหรอกมั้ง
ไปไปไป ไป
ไป
อืม เดินทางปลอดภัยนะลูก
โอ้
โอ้ ที่นี่แย่มากเลยอะ
น่ากลัวว่ะ
ลุงอยู่ได้ไงเนี่ย
เออได้ข่าวไม่มีคนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอที่เนี่ยผู้ก่อการร้ายมากราดยิงไปหมดแล้วไม่ใช่หรือ
เออ
เกิดสงครามไปแล้วนี่มีซากปรักหักพังยังเหลืออยู่เลย
แถมเออเราก็เห็นว่ามีซากนะ
ใช่เขาอยู่ได้ไงคนเดียว
แปลกฮะ
ฮะใครอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
ใครอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจอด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  อ้าวลุง ลุงมาตอนไหนเนี่ย
อ้าว ลุงมาตอนไหนเนี่ย ลุง ลุงครับ เขาไม่ตอบอีกแล้วซอฮาน
ไหน ไม่ลุงเขาแต่ง หน้าแปลกๆว่ะ เออว่ะเราเราว่าอย่าไปยุ่งกับลุงเขาดีกว่า
อืม เขามาเดินเล่นหรือเปล่ากี้เขาอยู่นั้นแล้วเขาก็แบบวิ่งมาอย่างเงี้ยออกกำลังกายยามดึกอะไรเงี้ย
อืม
แล้วดึกๆอย่างนี้มีคนกล้ามาเลยวะเปลี่ยวเปล่าน่ากลัวมากเลย
น่ากลัว ลุงมาอยู่ได้ไงวะ
โอ้โห เชื่อเอ้ย
เอ้ยเอ้ยมีบ้านอยู่พอดีเลยอ่ะ มีคนอยู่เปล่าดูดิ
เข้าไปดูดีกว่า ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่า
มีคนอยู่เปล่าดูดิ
โอเคเดี๋ยวไปดูดิ ใครวะนั่นอ่ะเฮ้ย ลุงบ้านนั่นอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนเข้าไปหาลุงดีกว่าลุงเขาลุงคนนี้อาจจะตอบก็ได้หรือไม่ก็อาจจะเป็นฝาแฝดก็ได้ใครจะรู้อ่ะ
ใช่ลุงหรือเปล่า ใช่ใช่จะเป็นฝาแฝดก็ได้คนนู้นก็ยืนตรงนู้นคนนู้นก็ยืนอยู่ตรงนู้น
โอเค
เออไปลงกันดีกว่าไป
ไปเราไปดูเราไปดู เออลุง
สวัสดีครับลุง
ว่าไง
มายืนตรงนี้ได้ไงครับเนี่ย
อืมผมเห็นลุงอีกคนนึงอยู่ตรงนั้นน่ะเขาชื่ออะไรเหรออ๋อลุงคนนั้นชื่อลุงเอน่ะแต่ลุงชื่อลุงบีลุงอยู่คนเดียวลุงเอโดนยิงตายไปแล้วล่ะ
ฮะ
อ้าว เมื่อกี้ผมยังเห็นลุง ลุงคนนั้นยังยืนอยู่เลย
เป็นไปไม่ได้ขอดูในบ้านหน่อยนะครับ
อ๋อเหรอ ไม่รู้อะลุงบีอยู่นี่คนเดียว ลุงบีเพิ่งเข้ามาอยู่ ที่นี่ไม่มีใครหรอก
แล้วลุง แล้วลุงเอตายตอนไหนครับกี่ปีปีอะไรครับ
ตายตอนที่ โจรมันเข้ามากราดยิง ตอนนั้นกำลังโทรคุยกันสนุกอยู่เลยไม่น่าเลย
โอ้โห
อ๋ออย่างนี้นี่เองลุงงั้นก็เดี๋ยว ไปที่เมืองอื่นก่อนละทางเรามา อ่ามาตรวจดูความดูแลความเรียบร้อย
ตรวจสอบไปเฉยครับ ครับผม
โอเคงั้นก็เดินทางโชคดีล่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับลุงไปละ
เฮ้ยแปลกๆไว้เมืองนี้
เฮ้ย ที่แปลกเว้ย
เมื่อกี้แล้วเขาเป็นใคร
เฮ้ยหรือว่าหรือว่าที่เห็นจะเป็นจะเป็นวิญญาณวะ
เฮีย
<laughs> เอาไว้ก่อนแล้วกัน ไม่อย่าคิดอะไรมาก
เย้
อาจจะเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ได้ก็จะรู้ล่ะเฮ้ยแต่
ย เอ้ยใช่ใช่
เฮ้ยแต่เราเห็นสองรอบเลยนะ
ใช่สองรอบแล้วแต่งตัวเหมือนกันเปียบเลย
แปลกเว้ย อืมตอนนี้เห็นอะไรก็ ไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้อะ
อืม
เดี๋ยวนะ อย่าใช้ความเร็วเกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แสดงว่าน่าจะเข้าเขตชานเมืองแล้วล่ะ
ใช่ใช่มีปั๊มน้ำมันอยู่เนี่ยปตทเห็นปะลากรถถัง
โอ้มีซากมีซากเฮลิคอปเตอร์ด้วยเว้ย
อืม
แต่ไฟฟ้าที่นี่ก็ยังใช้อยู่เลยแฮะ
ใช่ใช่ฮะอะไรอ่ะ
แต่มันไม่มีคนอยู่แล้วเนาะ
อืมสงสัยจะเป็นลงลงไฟฟ้าอย่างเงี้ยทำงานอยู่แต่คนไม่อยู่แล้ว
อืม ทำงานไปเรื่อยๆอ่ะ
อืมไม่มีวันสิ้นสุด อืม แถวนี้ก็น่าอยู่นะให้คนมาเป็นนักท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวได้
โอ้ย อืม แย่จัง
เอ้ย ไม่มีอะไรเลย ไป
แถมตรงนี้ก็มีซากรถซากรถถังด้วย
อืมมายิงกันนั่นแหละผมว่า
อืมเจออะไรก็อย่าทักแล้วกัน
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หึอะไรนะ
ใครอ่ะ
ไหนตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าลงไปนะอย่าอย่าลงไปนะ
ใครวะ
เดี๋ยวทักในนี้แหละ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับใครครับนั่นน่ะ
เขาไม่เขาไม่ตอบว่ะงั้นก็ไปดีกว่าว่ะอย่ายุ่งอะไรกับเขาเลย
เออ ไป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  เอ้ยคนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่แบบนี้มัน
คนนี้แต่งตัวไม่เหมือนลง A ลง B เลยน่าจะเป็นคนอื่นนะ
เออ เฮ้ย โอ้โห
ฮะ มีอีกแล้วคน
ใช่เหรอหน้าตาเหมือนกันเลยอะ เราว่าเรารีบขับรถผ่านไปดีกว่า
ไหน เฮ้ยเมื่อกี้เขาอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอคนเนี้ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ใครวะน่ะ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยดีอ่ะ
ยไปไป
อยู่ทำอะไรล่ะครับหนีดิครับ
ไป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 รีบไปถึงจุดหมาย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ย
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้ย โอ้โหเดินยากโอ้โห โอ้ย
เกือบแล้ว
โอ้ย เอ้ยไหนดูหลังรถถังคันนั้นนี่มีอะไรเปล่า
เหี้ย
เอ้ย
เหี้ยเหี้ย เราเจอของดีเขาให้แล้วซอฮาน
เฮ้ยมันไม่ใช่เว้ย
เฮ้ย
เอา เอ่อ จุดหมายเราให้เข้าไปในบ้านหลังนั้นอ่ะ
แล้วใครยืนอยู่หน้าบ้านวะเนี่ย
แล้วลุง ลุงก็ไม่ทำอะไรหรอกคิดคิดว่างั้นไหม เออเราเราเราเข้าไปในบ้านหลังนั้นอ่ะ
โอ้โห
ถ้าถ้ามียุงถ้ามีลุงเยอะกว่านี้นี่เราแบบ
อ้า
เนี่ย
นี่นะครับ
โอ้ลุงเต็มไปหมดเลยลุงเต็มไปหมดเลยอะไรวะเนี่ย
พวกเราก็ได้ จบลงแล้ว จนผีฆ่าตายเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆหรือว่าคลิปสนุกๆอย่างนี้นะครับส่วนวันนี้ครับก็ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
โคตรหลอนเลย
เฮ้ย